สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กำลังขับรถเข้าไปในเมืองซีแอตเทิลนะคะ เมืองนี้ก็เคยแนะนำไปแล้วหลายครั้งนะคะ ว่าฝนปีหนึ่งเนี่ยฝนตก 226 วันนะคะ <laughs> โดยเฉลี่ย ค่ะ พอเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องหาที่จอดรถนะคะ ชั่วโมงละ 5 เหรียญค่ะ 5 เหรียญก็ตกประมาณ 150 กว่าบาทนะคะ เราไม่ได้ตั้งใจจะมาร้านนี้ พอเจอเราก็เลยแวะนะคะ เพราะว่าร้านนี้ก็เป็นร้านที่ มี story เหมือนกันนะคะ ชื่อร้าน Taylor Shellfish Farm นะคะ นี่ก็จะเป็นภายนอกร้านนะคะ เขาก็จะมีโต๊ะเล็กๆนะคะให้นั่ง ดื่มซุปนะคะ แล้วก็เครื่องดื่ม แล้วก็พวกหอยต่างๆนะคะ ก่อนอาหารเย็นนะคะ พอเดินเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอเขาก็จะมี เหมือนเป็นที่เลี้ยงนะคะ พวกหอยเชลล์ให้เราดูว่า หอยชนิดต่างๆที่เขาขายอยู่เนี่ยสดจากฟาร์มเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็รอเจ้าหน้าที่นำเราไปที่โต๊ะนะคะ อย่าลืมนะคะ เวลามาทานอาหารที่เมืองนอกเนี่ยต้องให้เจ้าหน้าที่เขาเป็นคนจัดโต๊ะให้เรานะคะ ส่วนใหญ่บ้านเราเนี่ยเราก็จะนั่งตรงไหนเราก็จะเลือกเองนะ แต่ที่นี่คือเจ้าหน้าที่เขาจะเป็นคนบอกให้เราว่าไปนั่งตรงนั้นตรงนี้ก็คือตามเขาไป บรรยากาศในร้านเนี่ยก็ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาที่นี่ก็ แค่มาแวะมา กินแล้วก็ พวกหอยแล้วก็ดื่มนะคะ ก่อนอาหารเย็นนะคะ วันนี้อาหารที่เราจะชิมเนี่ย
It has like a mignonette.
Japanese Botanical.
Do you want lime or lemon on yours?
Yep.
As far as oysters go.
นี่ก็จะสดมากๆ สดสดมาก
ขนมปังก็เพิ่งอบออกมาสดๆใหม่ๆนะคะ ขนมปังนี้เนี่ยรสชาติก็จะออกเปรี้ยวนิดหนึ่ง
Time to ever eat it.
White kind of fish.
It's called a Goeduck clam. It's a kind of clam, and it's really hard to find these. You see them at the Asian market. It was my first time to eat it.
Goeduck นะหอยกูอีดั๊ก
ตอนกินก็ไม่รู้ละค่ะ พอกินเสร็จสามีชี้ให้ดูเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะที่เรากินไปเมื่อกี้นะคะ หอยงวงช้างค่ะ รสชาติอร่อยมากนะคะ เวลาที่เรากินเนี่ยก็จะออกกรึบๆกรอบๆนะคะ สดแล้วก็ใหม่ด้วยนะคะ ส่วนชื่อของเจ้าหอยตัวนี้เนี่ยมีทั้งที่เรียกหอยจูหอยงวงช้าง mirugai นะคะ เพราะเขากินสาหร่ายเป็นอาหาร หรือในที่นี่เขาเรียกว่ากูอิดะเนี่ย เพราะว่าชื่อตามเรียกตามอินเดียแดงที่ว่าขุดให้ลึกนะคะ หอยตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะกินตัวใหญ่ที่มีอายุ 5 ปีขึ้นไป เพื่อที่จะไม่ให้มันสูญพันธุ์นะคะ ส่วนที่บอกว่าหวานเนี่ยก็จะเป็นส่วนของคอนะคะ เมื่อกี้ทางเจ้าหน้าที่มาเขาก็ชี้ให้เราดูนะคะ ก็จะเป็นส่วนตรงปลายตรงนี้นะคะ เวลาที่เรากินเนี่ยรสชาติก็จะหวานกว่าบริเวณส่วนอื่นนะคะ ส่วนสรรพคุณที่เขาเล่ามาเนี่ยโอ้โหทำให้คุณชายปิ๋งปั๋งนะคะ ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศโน้มร่างกายดีๆนั่นเองนะคะ จริงหรือเปล่าต้องพิสูจน์นะคะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวถ้าเจออะไรที่น่าสนใจก็จะมาคอยลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของจินนี่ทิมานีด้วยนะ อ๋อตัวกระดิ่งก็กดไปเลยนะคะ จะได้ติดตามนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ